ครับสวัสดีครับ ผมประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์นะครับ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เออวันนี้ก็ได้มีการประชุมกันสรุปเอกสารเนี่ยเพื่อจะนำเสนอถึงรัฐบาลนะครับ สภาเกษตรกรเนี่ยเป็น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 หน่วยงานหลักในการประสาน การประชุมสามครั้งที่ผ่านมา แล้วก็คราวนี้เนี่ยก็เป็นการประชุมเพื่อสรุปเอกสารนำเสนอไปถึงรัฐบาลผ่านท่าน รองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ นะครับ มี มีมีแนวทาง ต้องยอมรับว่าผลกระทบจากโรคระบาดสุกรเนี่ยนะครับ คราวนี้หนักมาก ผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยรายกลาง แม้กระทั่งรายใหญ่เนี่ยนะครับ ถูกโดนโรคระบาดเนี่ยจน ต้อง พักเล้า ทำลายสุกร ไปจำนวนใหญ่เลย นะครับประชากรสุกรเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลย มีผู้ประเมินว่า เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรรายย่อยประมาณซึ่งมีอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่นราย น่าจะน่าจะลดลงถึงหนึ่งในสาม นะครับหรือประมาณ ประมาณร่วมร่วมหกเจ็ดหมื่นราย ที่เหลืออยู่ก็งอนงานงอนงานไม่รู้เมื่อไหร่ จะถูกโรคระบาดเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นผลกระทบที่ใหญ่มาก ด้วยด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับผมได้รับการร้องเรียน จากสมาคมผู้เลี้ยงสุกรทั่วประเทศนะครับว่า น่าจะคุยกันเพื่อจะหาแนวแนวทางแก้ปัญหาให้ยั่งยืนระยะยาว นะครับก็ จากการประชุมกัน สองสามครั้งที่ผ่านมา และมีการคุยกันนอกรอบบ้าง ก็ได้แนวทางเรื่องเรื่องการทำลายหมูเนี่ยที่ที่ติดเชื้อเนี่ยโอเค นะครับก็ทำลายไป แต่ว่ารัฐบาลเองควรจะมีการเยียวยาชดเชยที่ทันท่วงที นะครับเวลานี้ก็ยังค้างจ่ายอยู่จำนวนหนึ่ง นะครับ ผู้เลี้ยงสุกรก็ เรียกร้องนะครับให้รัฐบาลนะครับเร่งรัดนะครับในการจ่ายเงินชดเชยในกรณีที่ได้ทำลายสุกรไปแล้วนะครับ ซึ่งทางกรมปศุสัตว์เองก็รับทราบและเข้าใจ อันนี้คือมาตรการระยะสั้น มาตรการระยะยาวเนี่ยที่เราอยากจะชวนคุยกันเนี่ยแล้วก็เป็นข้อเสนอถึงรัฐบาลเนี่ย เราอยากจะพัฒนาระบบการเลี้ยงสุกรเนี่ยให้ก้าวหน้ามากกว่านี้ นะครับทั้งเรื่องของ วิธีการเลี้ยงทั้งเรื่องของการบริการภาครัฐทั้งเรื่องของการป้องกันโรค ทั้งเรื่องของการประกาศเขตปลอดโรค นะครับเป็นเป็นโซนๆไป ที่เราเรียกว่าระบบโซนนิ่งหรือว่า compartment ในฟาร์มสุกร ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยตรงกันแม้กระทั่งกรมปศุสัตว์ซึ่งมาประชุมร่วมกับเราด้วยนะครับและเป็นแนวทางที่กรมปศุสัตว์เองเนี่ยก็พยายามผลักดันมาโดยตลอด มาตรการ ระยะยาว ที่เรา ขอรัฐบาล ให้เร่งรีบทำก็คือ เรื่องของการส่งเสริมให้ภาคเอกชนนี่ลงทุนโรงงานวัคซีนในปศุสัตว์ นะครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศผู้ส่งออกปศุสัตว์รายใหญ่ของโลกเลยนะ ทั้งไก่ทั้งหมู แต่เราส่งออกเป็นตัวไม่ได้ ส่งออกเฉพาะสำเร็จรูปแปรรูปแล้ว เป็นอาหารสำเร็จแล้ว เพราะว่าเราติดปัญหาเรื่องโรคที่ยังไม่ปลอดโรคโดยเฉพาะโรคปากปากเท้าเปื่อย ซึ่งที่จริงเนี่ยมันมีวัคซีนอยู่ เป็นแต่ว่าประเทศไทยเนี่ย ในฐานะที่เป็นประเทศผู้ผลิตปศุสัตว์รายใหญ่ของโลก กลับไม่มีโรงงานผลิตวัคซีนของตัวเอง เอ่อที่กรมปศุสัตว์มีอยู่เนี่ยก็ กระท่อนกระแท่นรู้สึกว่ายังมีปัญหาอยู่ ก็เลยคิดว่าข้อเสนอหนึ่งเนี่ยที่เราเสนอก็คือให้รัฐบาลส่งเสริมให้เอกชนเนี่ย จัดตั้งโรงงานผลิตวัคซีนซะ ประเทศไทยเนี่ย ผมเชื่อว่าองค์ความรู้พอที่จะทำ ขนาดวัคซีนคนเรายังทำได้เลย นะครับวัคซีนสัตว์เนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าง่ายกว่าคน นะครับก็ต้องทำได้ วัคซีนปากเขาปากเท้าเปื่อยวัคซีนเพอร์ส วัคซีนต่างๆนานาเนี่ยถ้าประเทศไทยเนี่ยสามารถผลิตวัคซีนได้เนี่ยปศุสัตว์ประเทศไทยเองเนี่ยก็จะปลอดภัยมากขึ้น เศรษฐกิจเองก็จะมีความเสี่ยงน้อยลง ยิ่งกว่านั้นเองผมเชื่อมั่นได้ว่าก็จะเป็นรายได้กลับเข้าประเทศจากการขายวัคซีน ไปสู่ประเทศ อื่นๆนะครับที่ มีการเลี้ยงสัตว์อยู่โดยเฉพาะเพื่อนบ้านเรา อันนี้เป็นข้อเสนอที่เราเสนอให้รัฐบาล เร่งรีบดำเนินการ อีกข้อหนึ่งเนี่ยที่เราเสนอก็คือเราอยากจะให้มีการตั้งกองทุนสุกรนะ กองทุนผู้เลี้ยงสุกร เพื่อจะให้กองทุนนี้มีหน้าที่ แทนรัฐบาลได้บ้าง ในกรณีเกิดโรคระบาด ในกรณีราคาตกต่ำ ในกรณีมีปัญหาอื่นๆกองทุนนี้ก็สามารถที่จะหยิบเอามาเพื่อจะบรรเทาปัญหาได้ อย่างฉุกเฉิน ที่สำคัญคือก็สามารถที่จะ นำมา เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบการเลี้ยงสุกรให้ทันให้ทันสมัยมากขึ้นได้ อยู่ที่การเขียนวัตถุประสงค์กองทุนและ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 ระเบียบในการในการใช้กองทุน นะครับตรงนี้ผมคิดว่า จะทำให้ อุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรนะครับมีความก้าวหน้าไปก้าวใหญ่ได้ สามารถที่จะ ที่จะหนีคู่แข่งเราได้ ก้าวใหญ่เพราะว่าอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรเนี่ยเรามีคู่แข่งอยู่เยอะโดยเฉพาะเพื่อนเพื่อนบ้านเราเนี่ย ถ้าเราไม่ไม่ไม่ใช่โอกาสนี้เนี่ยปรับการเลี้ยงให้ทันสมัยมากขึ้นเพื่อถีบตัว ในคู่แข่งเราอนาคตเนี่ยเราเองก็จะลำบาก นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นหลักๆเนี่ยที่ ที่เราเสนอไป ออมีอีกเรื่องหนึ่ง เอ่อเรียกร้องให้รัฐบาลประกาศให้ เป็นวาระแห่งชาติ นะครับที่จะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนับจากนี้ไป ห้าปีสิบปี นะครับจะต้องปลอดจากโรคปากเท้าเปื่อยให้ได้ นะครับตรงนี้ทุกคนเห็นด้วยตรงกัน นะครับแม้กระทั่งตัวแทนจากกรมปศุสัตว์ เพียงแต่ว่าวิธีการทำงานเนี่ยให้เกิดมรรคผลทางปฏิบัติ อย่างมีเป้าหมายเนี่ยนะครับต้องต้องเกิดจากความร่วมมือทุกภาคส่วน โดยเฉพาะเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร นะครับถ้าว่า ทำงานด้วยภาครัฐแต่เพียงถ่ายเดียวเนี่ยโอกาสสำเร็จยากมาก นะครับดังนั้นนี่เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรเนี่ยตาสว่างแล้วแล้วลุกขึ้นมาแล้ว เพื่อจะปกป้องอาชีพเขาเพื่อจะวางระบบการเลี้ยงของเขาใหม่ให้ทันให้ให้ทันสมัยมากขึ้น ให้อยู่ในเกณฑ์ทันสมัยของกรมปศุสัตว์ให้ได้เป็นฟาร์มที่มีมาตรฐานให้ได้ สภาเกษตรกรแห่งชาติเนี่ยผลักดันเรื่องการประกันภัยพืชผลมา ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับการทำ crop insurance นะครับเพื่อจะลดความเสี่ยงของพี่น้องเกษตรกร รัฐบาลไปเริ่มทำประกันภัยพืชผลที่ที่ข้าวและข้าวโพดนะครับซึ่งก็เขาต้องขอบคุณอ่ะแต่เราดูแล้วเนี่ยมันมันค่อนข้างจะซับซ้อน ที่สำคัญคือ ชาวนาเองเนี่ยมีกำลังซื้อต่ำ เพราะว่าอาชีพชาวนาเองใครๆก็ทราบดีว่าเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงสูงที่สุด มีรายได้ต่ำ ยิ่งเฉพาะปีนี้ราคาข้าวไม่ดีเลย นะครับก็เชื่อว่าชาวนาเองจะเดือดร้อนมาก โอกาสที่ชาวนาเนี่ยจะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นผู้รับผิดชอบจ่ายค่าเบี้ยประกันเองเนี่ย จะยากเพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงจะต้องอุ้มอยู่ ก็ดีครับจะได้เป็นกรณีศึกษา แต่ในในภาคปศุสัตว์เนี่ยนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ส่วนใหญ่ก็จะเข้มแข็งพอสมควรพึ่งตนเองได้ ตรงนี้มีแนวทางที่จะทำให้ เจ้าของฟาร์มสุกรทั้งหลาย เจ้าของฟาร์มแพะฟาร์มแกะฟาร์มวัวฟาร์มควาย นะครับหันมาสนใจเรื่องการทำประกันภัย ปศุสัตว์ของตัวเอง ที่ผ่านมาเกิดยาก เพราะว่า ทางบริษัทประกันภัยเองเนี่ย ก็ไม่รู้นะครับว่าต้นทุนเป็นอย่างไรดำเนินการอย่างไรเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่มากทุกคนเองก็สารวนแต่ปกป้อง ตัวเอง ให้มีความเสี่ยงน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงทุกคนป้องกันตัวเองมากเกินไป จะทำให้เดินลำบากอาทิเช่น ทางบริษัทประกันภัยเองเนี่ยก็ เนื่องจากไม่มั่นใจ จึงกำหนดเบี้ยประกันที่สูง จนคนเลี้ยงหมูก็เข้าไม่ถึงเพราะว่ากำหนดตัวหนึ่งสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท หรือตอนนี้ลดลงมาสองร้อยห้าสิบบาทซึ่งเราเองก็ดูว่าเกินกำลังที่คนเลี้ยงหมูเนี่ยจะเข้าไปซื้อ นะครับเพราะว่ามัน มันต้อง สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย นะครับ ก็ถือว่าสูง แต่ก็เข้าใจได้ เพราะว่าเป็นกิจกรรมใหม่ นะครับเราก็วันนี้ประชุมกันซึ่งมีสมาคมวินาศภัยนี่ยกทีมมาทั้งทีมเลย นะครับแล้วก็มีตัวแทนจาก จากคปภคณะกรรมการประกันภัย ก็มีการหารือกัน ได้ข้อสรุปว่า ทางสมาคมวินาศภัยเนี่ยก็กลับไปพิจารณาอีกรอบหนึ่งว่า ถ้าหากว่ามีการประกัน ปริมาณมากขึ้นวอลุ่มใหญ่ขึ้น ประชากรหมูมากขึ้น ทางสมาคมจะไปพูดคุยกับบริษัทประกันภัยทั้งหลายเนี่ยให้ลดเบี้ยประกันลงมาได้อย่างไรบ้างเพื่อจะทำให้เกษตรกรเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้น นะครับที่สำคัญคือถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ ใช้บริการจากการประกันประกันภัยประกันวินาศภัยเนี่ย นะครับก็จะเป็นหลักประกันเนี่ยในในความเสี่ยง เช่นกรณีเกิดภัยพิบัติ น้ำท่วม โรคระบาด นะครับซึ่งกำหนดไว้ในกรมธรรม์ เกษตรกรเองเนี่ยก็จะได้ได้รับการชดเชย นะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็แบ่งเบาภาระของ การใช้งบประมาณของรัฐบาลลงมาได้ นะครับคืออยากจะเห็นเกษตรกรในพึ่งตัวเองมากกว่าพึ่งรัฐ แต่ว่าปัญหาใหญ่ก็คือเนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมใหม่ ทั้งสองฝ่ายเองก็ยังไม่รู้ว่าตรงไหนตึงเป็นจุดพอดี จึงเรียกร้องให้ภาครัฐเนี่ยเป็นตัวกลาง อาทิเช่น พูดคุยกันจนได้ตัวเลขที่เหมาะสมแล้วเนี่ย ก็เรียกร้องให้ภาครัฐเนี่ย มีส่วนร่วม ในการจ่ายเบี้ยประกัน ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ข้าวข้าวนี่รัฐบาลจ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่า ฟาร์มปศุสัตว์คิดว่าน่าจะ จ่ายแบ่งคนละครึ่งได้ นะครับเอาที่เช่นสมมติว่า ประกันหมูตัวละร้อยเนี่ย ก็น่าจะแบ่งจ่ายสักคนละครึ่งคนละห้าสิบบาท นะครับ สักสักระยะเวลาหนึ่งยังไม่รู้เลยนะเวลาไหนสมมุติว่าห้าปี สมมุตินะว่าห้าปีรัฐบาลจะ ดูแลให้ห้าปีในระหว่างนี้ ปีที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยก็ค่อยลดลงมา จนถึงปีที่สิบก็รัฐบาลไม่ต้องดูแล พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงหมูเองก็จะดูแลตัวเองได้แล้วเพราะมั่นใจได้แล้วว่าเรื่องเรื่องการใช้บริการ ประกันวินาศภัยนะครับสามารถเยียวยาอาชีพตัวเองได้จริงๆ สามารถที่จะบริหารความเสี่ยงได้จริงๆสามารถจะลดความเสี่ยงในอาชีพตัวเองได้จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีกรณีศึกษา เพราะเป็นเรื่องใหม่ทั้งสองฝ่าย ทางสมาคมวินาศภัยเองก็ไม่มีตัวเลข ไม่มีประสบการณ์ไม่รู้จริงว่าเท่าไหร่จริงจะพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยแรกเริ่มเนี่ยรัฐบาลเองเนี่ยโดยเฉพาะ กระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับควรจะมีบทบาทสูงในการเข้ามาดูแลในส่วนนี้ นะครับก็ก็เกิดจากการพูดคุยกันซึ่งทางสมาคมวินาศภัยก็ เห็นด้วย และหลังหลังการประชุมเนี่ยทราบว่าพวกเขาสนใจกันมาก และกลับไปจะประชุมกันเพื่อจะทำตัวเลขให้เหมาะสม นะครับแล้วก็อาจจะมีการนำมา มาเสนออีกรอบหนึ่ง น่าจะสักเดือนหนึ่งนะเดือนหน้าจะมีการประชุมอีกรอบหนึ่ง นะครับก็คงจะได้สรุป เอกสารกัน